สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม สำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎก็สามารถรับชมติดตามวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงการงานการเงินความรักโชคลาภประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆที่อาจารย์ลงไว้นะคะก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะคำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ
อาจารย์จะขอเปิดดวงให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มาดูไพ่ใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไพ่ตัวคุณเป็นเช่นไรนะคะ คุณได้ไพ่มหาดเล็กถือไม้เท้านะคะ The Page of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าในระยะนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเองมีความกระตือรือร้นมากกว่าแต่ก่อนนะคะ มีความคิดริเริ่มที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ แต่ด้วยอิทธิพลของไพ่ใบนี้อาจส่งผลให้ความสนใจของคุณหรือว่าเป็นความสนใจระยะแบบสั้นๆนะคะ ยังไม่ค่อยจริงจังนักนะคะ ดังนั้นหากคิดจะทำอะไรในช่วงนี้ควรสำรวจตัวคุณเองว่าอยากลองทำหรือว่าอยากทำจริงๆนะคะ ในเรื่องของการงานคุณอาจจะได้รับโอกาสหรือหน้าที่ใหม่ให้ได้เรียนรู้นะคะ ทำให้คุณมีความตื่นเต้นในเรื่องงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเงินยังอยู่ในช่วงที่พอจะมีเข้ามาแต่ก็อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เท่าไรนักในช่วงนี้นะคะ ควรหักห้ามใจในการใช้เงินของตัวคุณเองเอาไว้ด้วยนะคะ ความรักหากยังโสดมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่หากมีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยแน่นแฟ้นเท่าไหร่นะคะ คนรักหรือว่าคุณอาจจะไม่สนใจคนรักเท่าที่ควรนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้คุณหาโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจด้วยกันนะคะ จะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ต่อมามาดูไพ่ใบที่สองของคุณสถานการณ์ในช่วงนี้หรือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ เป็นเทพแห่งการสื่อสารนะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงนี้คุณจะมีไอเดียใหม่ๆหรือในเรื่องของการงานมีคนคอยให้คำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับการงานของคุณนะคะ ควรรับฟังแล้วก็เก็บเกี่ยวข้อคิดดีๆเหล่านั้นเอาไว้มาใช้นะคะ มันจะช่วยต่อยอดในการทำงานของคุณได้นะคะ จะมีโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ หากคุณเตรียมตัวในเรื่องการพรีเซนต์งานเอาไว้จะทำให้คนคนอื่นนะคะ เห็นความสามารถของคุณมีการติดต่อเรื่องงานกับชาวต่างชาตินะคะ หรืองานที่ต้องใช้ภาษาต่างชาติก็เป็นไปได้นะคะ ควรรอบคอบในเรื่องของเอกสารให้มากๆนะคะ ในเรื่องการเงินอย่าได้กังวลใจเพราะว่าคุณสามารถหมุนเงินได้ทันท่วงทีแม้ว่ารายจ่ายจะเยอะจนคุณคิดว่าช็อตแน่ๆนะคะ แต่คุณจะสามารถจัดการได้นะคะ ในเรื่องความรักคุณจะต้องเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาคนรักนะคะ อาจจะมีคนรักเก่าๆติดต่อเข้ามาด้วยนะคะ ในคนโสดช่วงนี้จะได้พบคนมีเสน่ห์แต่เขาจะไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะ อาจารย์แนะนำให้คุณดูไปนานๆนะคะ ต่อมาใบที่สามอนาคตจะเป็นเช่นไรนะคะ ในส่วนของเรื่องเจ้านายและก็ผู้ใหญ่นะคะ คุณได้ไพ่ The Temperance หรือว่าเป็นเทพีแห่งสายรุ้งนะคะ อาจารย์มองว่าคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ในชีวิตในช่วงนี้ จะมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นในเรื่องงาน อาจจะเริ่มคิดว่าอยากจะทำงานที่ก้าวหน้ากว่าเดิม หรือได้ค่าตอบแทนที่ดีกว่างานเดิมที่ทำอยู่นะคะ แต่หากว่าคุณทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานที่จะต้องได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอก็จะเหมาะกับคุณ เพราะว่าคุณชอบงานอะไรที่ไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ สิ่งที่ควรระวังช่วงนี้คือให้คุณควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ รวมไปถึงระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเจ้านายผู้ใหญ่ในที่ทำงานเอาไว้ด้วยนะคะ อาจจะเกิดการเบื่อหน่ายเพราะว่าเอาใจเจ้านายไม่ถูกหรือว่าเจ้านายอารมณ์แปรปรวนมากกว่าปกติก็ได้นะคะ ต่อมา ข้าวเกษตรกรไทยหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada นะคะ ข้าวดีเหนียวนุ่มหอมอร่อยค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวเกษตรกรไทย ขายโดยเกษตรกรนะคะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ อาจารย์จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ มาดูไพ่ใบที่สี่ของคุณเลยนะคะ ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณได้ไพ่หกดาบ The Six of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างค่อยเป็นค่อยไปเนาะในช่วงที่ผ่านมาของคุณ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเกี่ยวกับการงาน หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนก็เป็นไปได้นะคะ ชีวิตในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีความราบรื่นดีนะคะ อาจจะมีปัญหายุ่งยากต่างๆ ให้ได้รับการแก้ไข อาจจะใช้เวลาในการเยียวยาสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้น ในด้านความรักนะคะ คนรักอาจจะมีการเดินทางไกลทำให้ไม่ค่อยได้พบเจอกันในระยะในช่วงที่ผ่านมานะคะ หากยังโสดนะคะ ในสถานการณ์ที่ผ่านมา คุณอาจจะพบเจอใครบางคนจากการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมาไพ่ใบที่ห้าสิ่งที่ผ่านมาในอดีตของคุณเกี่ยวกับลูกน้องและก็บริวารนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือถ้วย The Queen of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ชีวิตคุณค่อนข้างเรียบง่ายสบายๆ ไม่ต้องแบกรับภาระหรือว่าทำงานหนักมากเท่าไหร่นักนะคะ หากใครที่ทำงานประจำก็ถือว่าพอทำไปได้นะคะ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายงานบ้างเป็นพักๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ หรือบางคนก็อาจจะหมดไฟในการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องการเงินในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการใช้จ่ายเงินเกินตามสบายมากเกินไปเนาะ มีโอกาสว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาทางการเงินนะคะ ต่อมานะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปก็คือใบที่หก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะ อาจารย์มองว่าสถานการณ์ต่างๆในอนาคตนะคะ จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนเพิ่มนะคะ หากมีปัญหาในเรื่องการงานจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน สำหรับคนที่ทำกิจการของตัวเองจะเริ่มมีความมั่นคงกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่ควรจัดสรรเรื่องการเงินของบริษัทให้ดี จะทำให้มีความเสี่ยง ทางด้านธุร ทำให้ความเสี่ยงลดลงได้นะคะ การเงินจะเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้น และก็เป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องความรักหากยังโสดอาจจะได้เจอคนที่อายุมากกว่าเข้ามาจีบนะคะ ในคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ยังถือว่าคุณสามารถประคับประคองกันไปได้อยู่นะคะ อาจจะมีได้รับข่าวเกี่ยวกับงานบุญ หรือว่าไปวัดปฏิบัติธรรมฟังธรรมนะคะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตคุณมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาใบที่เจ็ดแนวทางในการแก้ปัญหานะคะ คุณได้ไพ่มหาดเล็กถือถ้วยหรือว่า The Page of Cups นะคะ คุณมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา คุณจะรู้สึกว่าคุณขาดความมั่นใจที่จะลงมือทำอะไรในช่วงนี้นะคะ อาจจะคิดมากเกินนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกอ่อนแอหรือว่าจัดการกับสิ่งต่างๆนะคะ ได้ยากขึ้นเนาะ อาจารย์แนะนำว่าให้คุณควรใช้ความรอบคอบให้มาก แล้วก็อย่าลังเลที่จะทำลงมือทำอะไรนะคะ ความเฉยและขี้เกียจของคุณจะส่งผลให้เรื่องราวต่างๆ ล่าช้ากว่ากำหนดได้นะคะ ควรพยายามฝึกตัวเองให้จดจ่อกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องจะดีกว่านะคะ อย่าทำอะไรพร้อมๆกันในคราวเดียว เพราะว่าคุณไม่ได้อึดมากพอเนาะ มันจะอาจจะส่งผลเสียต่อตัวของคุณได้นะคะ ต่อมามาดูไพ่ใบที่แปด คนที่อยู่รอบๆตัวเพื่อนและก็ครอบครัวของคุณนะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ อาจารย์มองว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ที่เป็นเต็มไปด้วยความขัดแย้งหรือว่าการแข่งขันเนาะคุณจะต้องมีทักษะในการควบคุมอารมณ์ และก็สิ่งที่สำคัญมากในช่วงนี้ในเรื่องการงานต้องระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้าง ทั้งเรื่องความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แล้วก็ความมั่นใจในความคิดของแต่ละฝ่ายมากจนเกินไปนะคะ คุณอาจจะใจร้อนจนเรื่องงานผิดพลาดได้ แล้วก็มองว่าทำงานไม่รอบคอบอย่างไรก็ตามควรใจเย็นๆให้มากกว่านี้ เพราะว่าคนรอบข้างจะมองว่าคุณเป็นคนขี้หงุดหงิด แล้วก็ไม่ไม่อ่าเป็นคนน่าหงุดหงิด ซึ่งมันจะส่งผลให้คนอื่นอาจจะมองคุณไม่ดีได้นะคะ ต่อมามาดูไพ่ใบที่เก้าก็คือความคิดภายในใจหรือว่าสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งดาบ The Ace of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความตึงเครียด แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจกับปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ได้ง่ายนะคะ อาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหว แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ในช่วงนี้จำเป็นจะต้องอาศัยความอดทน แล้วก็ความพยายามให้ควรที่จะมีกำลังใจที่เข้มแข็งของตัวคุณเองเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะคะ รวมถึงการมีสติและก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อย่าเพิ่งใจร้อนแล้วก็มองว่าปัญหาที่มีอยู่ในแง่ร้ายจนเกินไปเนาะ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะคะ มันจะเป็นแรงผลักดันให้ตัวคุณมีแรงฮึด แล้วก็จะส่งเสริมให้คุณประสบผลสำเร็จ ให้คุณมีความเข้มแข็ง เผชิญหน้ากับเรื่องต่างๆได้ดีขึ้นในอนาคตนะคะ ต่อมาไพ่ใบที่สิบ คือไพ่บทสรุปของคุณนะคะ คุณได้ไพ่หกไม้เท้า The Six of Swords นะคะ เรื่องราวต่างๆ มีความล่าช้าไม่ค่อยรวดเร็วอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะคะ หากมีโครงการอะไรที่คิดจะลงมือทำ อาจต้องใช้เวลานานในการที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าโดยรวมแล้วความพยายามอย่างไม่ลดละลดละของคุณนะคะ และก็ทำอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้ความปรารถนาของคุณมีความสำเร็จได้นะคะ หากใจร้อนระวังนะคะ อาจจะส่งผลเสียได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องการเงินยังไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีให้ใช้จ่ายแบบตามใจชอบเท่าไหร่นักนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้คุณประหยัดแล้วก็วางแผนการเงินไว้บ้างก็ดีนะคะ เรื่องความรักจะอาจจะยังไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเท่าไหร่นักในช่วงนี้นะคะ หากมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวานแหววเท่าไหร่นักนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้คุณอาจจะไปเที่ยวหรือว่าอาจจะเปิดใจคุยกันก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอติอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ